สวมชีพน้อมประณตทศมราช ปวงข้าบาทปรีเปรมเกษมศานต์ ร่มศิระพระบรมโพธิสมภาร คัคนานต์กระจ่างเย็นด้วยเพ็ญจันทร์ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พรไตรรัตน์พรเทวาทุกสิ่งสรรพ์ ทั้งอายุพละสุขวัน ไท้ทรงธรรม์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม